ธรรมะของพระพุทธองค์รวมลงอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ ความไม่ประมาทก็คือการเจริญสติ มีสติสัมปชัญญะซึ่งเป็นธรรมะมีอุปการะมาก ระลึกนึกรู้อยู่ตลอดเวลา ว่าชีวิตของเรานั้นไม่เที่ยง ทนอยู่ในสภาพเดิมเป็นทุกข์ แล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้ จุดสุดท้ายของชีวิตก็คือความตาย อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น มีหรือจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องล้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว แต่ก่อนที่เราจะตายเนี่ย เราต้องมีการเตรียมตัว เตรียมตัวก่อนตายนั้นเป็นความไม่ประมาทชั้นเลิศนะครับ เรื่องนี้คุณภูวดลภูภัทรโยธิน ได้ร้อยกรองเป็นกวีเอาไว้ความว่า เตรียมเงินไว้หรือยังครั้งยืนอยู่ เตรียมพึ่งซึ่งใครดูอยู่รักษา เตรียมเงินค่าโรงพยาบาลการเยียวยา เตรียมใฝ่หามิตรดีมีน้ำใจ เตรียมเคลียร์ทรัพย์สมบัติจัดระบบ เตรียมแบ่งครบคัดส่วนคนควรได้ เตรียมทำพินัยกรรมนำเป็นไป เตรียมตัวให้พร้อมดีสติตรอง เตรียมการกินการอยู่รู้สิ่งสุข เตรียมตัวทุกข์เจ็บป่วยด้วยโรคผอง เตรียมสิ่งชอบชื่นชมสุขสมปอง เตรียมข้าวของสิ่งใดให้ง่ายดี เตรียมตัวตายในโลกโยกเย็นร้อน เตรียมคำสอนโลกธรรมนำวิถี เตรียมทำบุญทำทานประมาณมี เตรียมไม่หนีความจริงสิ่งเป็นมา เตรียมตัวก่อนตายไว้ไม่ประมาท เตรียมสิ่งขาดสิ่งครบจบปัญหา เตรียมใจโรคใดโรคหนึ่งถึงชีวา เตรียมตัวว่าแก่เจ็บตายมันใกล้ตัวนะครับ